ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม Shucker Gamer นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Terraria นะครับ จุดหมายวันนี้ก็คือสร้างบ้านนะครับ เอ่อ นั่นนะครับ เอ็น พี ซี อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง เนี่ยครับ สร้างบ้าน เดี๋ยวมันก็จะมีตัวมาเพิ่มครับ เดี๋ยวออกจะยากหน่อย จุดหมายวันนี้สร้างบ้านหาพวกแร่ ตัดต้นไม้ในสวนนี้ เริ่มถอนรากถอนโคน อ้าวอ้าวอ้าวโอเคแล้วก็เริ่มถอนรากถอนโคนภูเขาอันนี้ซะโอเค แล้วเราก็จะไปหาที่ดันเจียน โอเค ถอนรากก่อน ไม่ใช่รากละ อันนี้มันตรงกลาง ถอนต้น เราก็ใช้คอนแฮมเมอร์ทุบอีกที แล้วก็ จะแล้วก็อีกนานไหมเนี่ยทำไปครับ ถอนข้างบนจุดหมายวันนี้คือถอนดินให้มากที่สุด เออมันอาจจะน่าเบื่อสักนิดนึงนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นผมจะสคิปไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้ก็เคลียร์หมดไปครึ่งภูเขา ที่เหลือเราก็เอาข้างหลังออกสินะ โอเคครับ ก็เริ่มสร้างบ้านได้แล้วนะ คิดว่า ไหนดูในตัวมีไม้อยู่เท่าไหร่ แปดร้อย อื้อหือ แค่นี้ ของแบบ กระจิตริด นิดเดียวเอง ขอโทษทีบันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ขอไปเอาแมททีสักครู่นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ skip ไปอีกทีนะครับ ผมรู้นะครับว่าคุณเบื่อไอ้เรื่อง skip เนี่ยครับ คือมันอาจจะน่าเบื่อแต่ว่าผม จะเวลาสร้างบ้านนี่มันใช้เวลาเยอะ เพราะฉะนั้นมัน จะดูน่าเบื่อนะครับ ผมก็จะ skip ไปก่อนนะ อีกแค่นิดเดียว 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 เออ อีกแค่นิดเดียว เออ เดี๋ยวผมไปซื้อของที่อยู่อีกโลกนึงก่อนนะครับ กลับมาแล้วครับ <coughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นับได้แล้วว่าตรงไหนคือตรงกลาง โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบ เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม อุ้ยตาลาย หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หก เจ็ด หกแป หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสอง อืมเก้าสอง ครึ่งของเก้าสอง อืมเก้า ก็คือห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่นะ แป๊บนึงครับ